ก็ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ทางสวน แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ พอดีผมย้ายกล้วยนะครับ กล้วย กล้วย เขียวนะครับ กล้วยเขียวใหญ่ครับ มาปลูกสามต้น ที่หลังๆที่คลิปก่อนๆก็จะเป็น กล้วยน้ำว้านะครับผม กล้วยน้ำว้าที่ถ่ายให้ดูนะครับ ว่าปลูกข้างรั้วนะครับ คลิปที่แล้ว ที่ผมเอามาปลูกสามต้นก็คือมันมีต้นหนึ่งที่ แปลกไปกว่าเพื่อนนะครับผม อันนี้คือต้นแรกนะครับ ต้นแรก อันนี้ต้นที่สอง แต่พอต้นที่สามนี่ที่ตอนแรกๆเหมือนเหมือนเขาจะตายไปนะครับผม เหมือนหน่อเน่าแล้วก็แต่ตอนนี้ก็คือผุดขึ้นมาใหม่ ผุดขึ้นมาใหม่ผมเลยอยากถามไอ้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า กรณีแบบเนี้ยคือ เขาสามารถข้ามสายพันธุ์มาด่างได้ไหมหรือว่า หรือว่า คือมันเป็นการเรื่องของการเค็มปุ๋ยหรือว่าอะไรก็ช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับผม ถ้าเป็นด่างจริงๆผมก็จะ เลี้ยงรักษาเขาดีๆนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่าต้นหนึ่งก็หลายตังค์นะครับผม เนี่ยครับ ข้างข้างบนใบด่างนะครับผมแต่ข้างหลัง ข้างหลังก็ไม่ด่างนะครับ ถ้าว่าใบ ใบแห้งแดดก็ตรงนี้แห้งแดดครับเนี่ยมีรูอยู่ เนี่ย แต่ว่า แต่ว่าตัวเนี้ยครับขึ้นมาแล้วด่างเลยครับ ก็ ผมก็รอชมว่าใบเนี้ย ใบเนี้ย ถ้าขึ้นมาด่างก็ ก็น่าจะด่างเลยนะครับ แต่คือของผมเอามาปลูกไม่ต้นแม่เขาไม่ใช่ด่างนะครับผม ผมเลยอยากเอาลงคลิปแล้วก็อยากจะถามดูว่า อ่า ไอ้กล้วยด่างกล้วยด่างนี่คือความเป็นมานี่เขายังไงคือเราปลูกไปเนี่ย ปลูกไปเยอะๆเนี่ยมันสามารถมีด่างได้ไหม และถ้าเราปล่อยไว้ นานๆเนี่ยลูกเขาจะด่างหรือเปล่า ก็สำหรับใครก็เดี๋ยวผมจะส่ง คลิปนี้ไปให้ผู้รอบรู้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะด่างไหม หรือว่าเป็นแค่ใบสองใบแรกแล้วก็ต่อไปก็ไม่ด่าง แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเป็นแบบนั้นต้นอื่นก็ไม่เป็นนะครับ ปุ๋ยก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกผสมแกลบ ไม่ได้แบบว่ามีแบบว่า ผสมอะไรเข้าไป นะครับอย่างอื่นก็ไม่ด่างนะครับ ปลูกไปย้ายมาก็ไม่ด่างไม่มีอาการด่างอาการอะไรเลย นะครับ ผมเลยอยากเอาคลิปลงนะครับ แล้วก็อยากถามว่าไอ้คำว่ากล้วยด่างกล้วยด่างนี่คือเขาเกิดขึ้น เกิดขึ้นหนึ่งในล้านที่เขาผิด ผิดแปลกจากสายพันธุ์เขาหรือเปล่า หรือว่า เป็นแค่การ เป็นแค่ใบใหม่ขึ้นมาเฉยๆนะครับผม นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ โอเคครับ ก็ยังไงก็ หลังจากชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม และท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางสวนนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ